ทุกคนเคยมีความรู้สึกหลอนแปลกๆเวลาที่เล่นเกม Minecraft กันไหมครับ อาจจะเป็นความหลอนแบบที่รู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองเราอยู่ ทั้งๆที่เราก็เล่นโหมดผู้เล่นคนเดียว บางครั้งก็รู้สึกตาฝาด เห็นตัวละครสตีฟยืนจ้องมองเราอยู่หลังต้นไม้ ถ้าเพื่อนๆกำลังพบเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่แล้วก็ ใช่ครับ เพื่อนๆโดนมันเล่นเข้าให้แล้ว ในช่วงยุคปี สองพันสิบ ไม่มีผู้เล่นคนไหนที่ไม่เกรงกลัวต่อมัน ชื่อของมันก็คือ ฮีโร่บาย ผมได้เข้ามาใน map ที่ผู้เล่นชาวต่างชาติ เขาเชื่อกันว่ามีผีร้ายแอบสิงอยู่ใน map นี้ หลังจากผมเกิดมาได้ไม่นาน ผมก็ได้เดินไปเจอเรื่องแปลกๆเข้าให้ทันที ผมพบเจอเข้ากับรอยเลือดและไฟประหลาดปักอยู่เต็มพื้น ผมคิดว่ามันคงรับรู้ถึงการมาเยือนของผมแล้วล่ะ หลังจากนี้ผมคงเจอของจริงเข้าให้แล้วครับ ผมรีบเร่งเดินสำรวจใน map ที่ผมเกิด ผมก็ได้พบเจอเข้ากับเรื่องประหลาดให้อย่างไม่หยุดไม่หย่อน ตอนนี้ผมกำลังสงสัยว่าทำไมพระอาทิตย์มันถึงตกดินไวจัง ผมจำได้ว่าผมเพิ่งเข้าเกมมาได้ไม่ถึงห้านาทีซะด้วยซ้ำ หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นพวกนี้เนี่ย คือสิ่งที่ผมคิดไปเองคนเดียวจริงๆหรอ เวลาผ่านไปได้ไม่นาน ตอนนี้ก็ไม่หลงเหลือแสงสว่างให้ผมได้มองเห็นอะไรอีกเลย ระหว่างทางที่ผมกำลังเดินไปหาทำเลที่จะสร้างบ้าน ผมก็ได้ไปพบเจอเข้ากับกล่องประหลาดใบหนึ่ง ผมได้รีบเปิดมันดูทันทีโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลย ปรากฏว่าข้างในกล่องนั้นมีคบเพลิงไว้ให้ผมหนึ่งแท่ง และมีจดหมายฉบับหนึ่ง จดหมายฉบับนั้นได้เขียนเอาไว้ว่าให้เจ้าเดินทางตามรอยของข้ามา โอ้โหแฮะ เดี๋ยวนี้เจ้าฮีโร่บายมันทำอะไรได้ขนาดนี้เชียวหรือเนี่ย ผมกลบเกลื่อนความกลัวของตัวเองไปงั้นแหละครับ หลังจากที่ได้คบเพลิงมา ผมก็ได้เดินสำรวจต่อทันที ผมได้ไปพบเจอเข้ากับรอยเลือดประหลาดอีกครั้งหนึ่ง ผมไม่รอช้าที่จะเดินตามรอยเลือดไปอย่างที่จดหมายบอก เอาจริงนะครับ ตอนนี้บรรยากาศมันน่ากลัวมากเลยอะ รอยเลือดประหลาดนั่นนำพาผมมายังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นหมู่บ้านร้างนะครับ ดูจากการที่ไม่มีชาวบ้านอาศัยอยู่เลย แถมยังมีรอยเลือดอยู่เต็มพื้น แม่งโคตรน่ากลัวเลย หลังจากนั้นผมก็ได้เดินตามรอยเลือดต่อ เอาจริงนะครับ ผมไม่เคยเห็นไบโอมอะไรที่น่ากลัวขนาดนี้มาก่อนเลย ผมเดินไปเจอซอมบี้ตัวหนึ่งระหว่างทาง ผมได้เข้าไปทักทายมันด้วยการต่อยหนึ่งหมัด เพื่อเช็คว่ามันใช่ซอมบี้จริงหรือเปล่า เพราะแม่งเดินโคตรน่ากลัวเลย และแล้วผมก็ได้มาถึง นี่คือที่ที่มันอยากให้ผมมางั้นเหรอ มันก็ดูเหมือนจะเป็นบ้านธรรมดาหลังนึงนะ เอ่อ ผมเห็นกล่องประหลาดใบหนึ่งที่มุมห้อง ผมไม่รอช้าที่จะรีบวิ่งไปเปิดมันดู เอ่อ ข้างในมันมีจดหมายใบหนึ่ง มันเขียนเอาไว้ว่า เจ้าได้มาถูกทางแล้ว ต่อไปให้เจ้าลองเดินย้อนกลับไปในทางที่เจ้าเกิดดู เชี่ยเลยเนี่ย บ้านมันสั่นครับ ผมได้รีบวิ่งไปเปิดดูหน้าบ้าน เพื่อที่จะหาที่มาของเสียง แต่ผมก็ไม่พบกับอะไรเลย ผมรีบวิ่งเข้ามาในบ้าน และรีบนอนเพื่อที่จะให้มันเช้าไวๆ เอาไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะ เพราะตอนนี้ผมเริ่มทนอยู่ที่นี่ต่อไม่ไหวแล้วครับ และแล้วก็ได้ถึงเวลาที่ผมจะได้เอาจริง ตอนนี้เวลารุ่งเช้ามาถึงแล้วครับ ตอนนี้ผมได้พักผ่อนเต็มที่แล้ว พร้อมจะออกล่ามันอีกครั้งแล้วครับ ก็อย่างที่จดหมายได้บอกเอาไว้ มันบอกให้ผมได้เดินทางกลับไปในจุดเกิด เพื่อที่จะได้ย้อนกลับไปในทางที่ผมเคยมา หวังว่าที่นั่นจะมีอะไรให้ผมได้เจอนะ เพราะตอนนี้ผมอยากจะฆ่ามันเต็มทีแล้วว่ะ ในระหว่างทางผมก็ได้คิดทบทวนตัวเองหลายอย่าง รู้สึกว่าตอนนี้ผมยังไม่มีชุดเกราะหรือว่าอาวุธอะไรที่จะพร้อมไปสู้กับมันเลย ผมคงต้องไปหาอุปกรณ์ที่จุดเกิดผมแล้วล่ะครับ เสียง เสียงเหี้ยเหี้ยอะไรวะ ผมรวบรวมความกล้าและเดินต่อโดยที่ไม่สนใจเสียงนั่น ตอนนี้ผมพร้อมแล้วครับ พร้อมจะเอาคืนแค้นที่มันได้ทำผมไว้ในตอนเด็กแล้ว ผมจำได้อยู่ลางๆว่าเรื่องเล่าเกี่ยวกับฮีโร่บายที่ผมเคยได้ยินในตอนเด็กนั้นน่ะ มันทำให้ผมกลัวมาก กลัวจนเก็บไปฝันและไม่กล้าเล่น Minecraft อีกเลย ซึ่งผมรู้สึกเสียดายกับเวลาในตอนนั้นมาก และรู้สึกโกรธตัวเองที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย นอกจากกลัวมันและหนีเกมที่ตัวเองรัก วันนี้ผมได้รวบรวมความกล้านั่น และพร้อมที่จะมาเอาคืนมันครับ ผมคือตัวแทนความกล้าของเพื่อนๆทุกคนที่กำลังกลัวเรื่องอะไรสักอย่าง และไม่กล้าที่จะเผชิญกับมันตอนนี้ผมมาแล้วครับ มาเผชิญกับสิ่งที่ตัวเองเคยกลัวไว้ ผมคิดว่าผมพร้อมแล้วล่ะ วันนี้ผมจะมาเอาคืนมันแล้ว ถ้าเพื่อนๆในตอนนี้มีเรื่องที่กำลังกลัวอยู่แล้วก็ ก็ขอให้ลุกขึ้นสู้กับมันนะครับ เราไม่สามารถหนีมันได้ไปตลอดหรอก ผมในตอนเด็กกลัวฮีโร่บายมาก และทำได้แค่หนีตลอดมา สิบห้า ปี ผมไม่กล้าเล่น Minecraft อีกเลยตั้งแต่รู้จักกับมัน จนตอนนี้ผมได้อายุ สิบเก้า แล้วครับ และผมพร้อมที่จะเผชิญความจริงแล้ว ไม่ว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหน ผมก็อยากที่จะสู้กับมันอยู่ดีครับ ยังไงสักวันหนึ่งคนเราก็ต้องตายใช่ไหม งั้นผมขออยู่สู้กับสิ่งที่ตัวเองรักไปจนตายดีกว่าครับ ผมจะกลับมาเล่นเกมนี้ ผมจะกลับมาเล่นเกมที่ผมรัก ผมไม่กลัวมันอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้ผมพร้อมแล้วครับ พร้อมที่จะกลับมายืนหยัด ทุกคนครับ ผมจะกลับมาเล่นเกมที่ผมรัก ต่อไปครับ